วันนี้เรามาดูเรื่องของจดหมายสมัครงานหรือ cover letter กันค่ะถ้าแปลกันตรงๆก็คือจดหมายแปะหน้าเนาะไอ้เจ้าจดหมายแปะหน้าเนี่ยนิยมจะเขียนเป็นในรูปของอีเมลเนาะในสมัยปัจจุบันเนี้ยเราจะไม่ได้แบบพิมพ์เป็นจดหมายส่งทางไปรษณีย์ละ ทุกอย่างส่งเป็นอีเมล ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีการเขียน cover letter เนี่ยแปะหน้าส่งไปพร้อมกับเรซูเม่ของเรานะคะ และไอ้เจ้า cover letter สำคัญยังไง cover letter เนี่ยเหมือนเป็นจดหมายแปะหน้าที่เป็นตัวเกริ่นให้รู้ว่าเราเนี่ยอยากจะสมัครงานอะไรหรือตำแหน่งงานอะไรนั่นเอง และในจดหมายนี้เนื้อความที่สำคัญก็คือ จะมีเรื่องของการพูดถึงจุดเด่นหรือประวัติการทำงานคร่าวๆของเราด้วย เพื่อเหมือนกับเป็นการเกริ่นหรือให้เขาแนะนำตัวให้เขารู้จากเราคร่าวๆ ก่อนที่เขาจะไปดูเรซูเม่ซึ่งจะเป็นตัวที่เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับพวก qualification ต่างๆ ต่อมาค่ะเรามาดูกันว่าไอ้เจ้า cover letter เนี่ยที่มีประสิทธิภาพต้องเขียนยังไงนะครูจะมั่นใจว่าเรื่องนี้เหมาะสำหรับหลาย ๆ คนเลย เพราะหลาย ๆ คนกำลังจะวางแผนจะสมัครงานเนาะการมี cover letter แปะไปเนี่ยจะทำให้เรซูเม่ของเราเนี่ยดูน่าสนใจขึ้น เรามาดูกัน ไอ้เจ้า cover letter สามารถเขียนได้ครูจะแบ่งออกมาเป็น 3 step ตามนี้เลย อันดับแรกขั้นที่ 1 นะ เราต้องมีการเขียน opening นะ the opening และต่อมาก็เป็น the body และก็ the closing closing ตรงนี้ก็คือเป็นตัวปิดนั่นแหละ อ่ะเรามาดูแต่ละส่วนกัน ไอ้เจ้า opening เนี่ยคือการเกริ่นถึงผู้รับนะ อาจจะเป็นการ address ว่า เออ เราเขียนหาใคร ใครจะเป็นคนที่รับหรืออ่านจดหมายของเรา และอาจจะใส่การทักทาย และบอกวัตถุประสงค์ของ cover letter ของเราก็คือ บอกเขาว่าเราจะสมัครตำแหน่งอะไรนั่นเอง อันนี้คือส่วนที่ 1 นะ พอส่วนที่ 2 ส่วนที่เป็น the body ก็คือส่วนเนื้อหา เราอาจจะแบ่งมันออกมาเป็น 2 ย่อหน้า ย่อหน้าที่ 1 ให้เราเน้นในเรื่องของการบอกประสบการณ์ ทักษะ ความสำเร็จที่เกี่ยวกับตำแหน่งงานที่เราสมัครนะ ไม่ต้องไปบอกเกี่ยวกับความสำเร็จเรื่องอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวกับงานนะจ๊ะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเรากำลังสมัครงานเนาะ ต้องตรงวัตถุประสงค์นิดนึง ส่วนใน body paragraph ที่ 2 เราอาจจะใส่เพิ่มเติมในเรื่องของเหตุผลว่าทำไมนะ เราถึงอยากทำงานกับบริษัทนี้ ตรง paragraph เนี่ยก็กึ่งๆ เหมือนอวยอวยบริษัทนิดนึงว่าเออบริษัทเป็นบริษัทชั้นนำที่เราอยากจะเข้าร่วมงานด้วย แบบนี้เป็นต้น ส่วนตัว closing closing ก็คือการสรุปจบนะ โดยจะอาจจะมีการใส่คำลงท้าย แล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลของเราลงไป เท่านี้เลย เรามาดูกันในแต่ละส่วนค่ะ ส่วนแรกเลย the opening ขึ้นยังไง ก็ขึ้นด้วย dear หรือ to แล้วก็ใส่ชื่อหรือนามสกุลถ้าเรารู้ว่าเรากำลัง address หาใคร เวลาที่เขาเปิดรับสมัครงานเขาอาจจะมีบอกว่าให้ส่งอีเมลไปถึงคนนี้เราก็ใส่ชื่อ address ชื่อเขาให้ถูกนะคะ แต่ถ้าเราไม่รู้ชื่อเราก็สามารถจะใช้ dear หรือ to แล้วก็ใช้คำเรียกกลางๆไปแล้วต่อมาค่ะ เราก็อาจจะใส่นะ พูดถึงว่าวัตถุประสงค์ของการเขียนอีเมลฉบับนี้ หรือไอตัว cover letter ของเราคืออะไร แต่เราสามารถขึ้นได้ด้วยอะไรคะคำ greeting คำทักทายก่อน I hope these emails find you well เหมือนเป็นคำเกริ่นนะคะ ต่อมาเราก็บอกวัตถุประสงค์ I am writing to express my interest in แล้วก็ใส่ชื่อตำแหน่งนะคะ at แล้วก็ใส่ชื่อบริษัทแล้วก็พูดถึงช่องทางที่เราเจอประกาศไปฉะนั้นนี้ก็จะเป็น template เลย เอาไปใช้ได้เลยดูจากตัวอย่างของครูเห็นไหมคะ Dear Mr. สมพงษ์อันนี้ก็คือเหมือนกับเขาอาจจะมี mention ชื่อว่าให้ติดต่อใครเนาะ แต่ถ้าเราไม่รู้ชื่อเราอาจจะเป็น to recruitment team recruitment ก็คือฝ่ายหน่วยรับสมัครงานเนาะ ทีมที่รับสมัครงาน I hope this email finds you well. Greeting เห็นไหม I am writing to express my interest in the accounting office position อันนี้ก็คือตำแหน่ง แล้วก็ใส่ชื่อบริษัท ซึ่ง advertised on ใส่แหล่งที่มาของมัน แค่นี้เลย จบแล้วค่ะ ส่วนที่เป็น opening ทีนี้มาดูส่วนที่เป็น the body กันนะ ใน paragraph ที่ 1 ที่เรามีบอกไว้แล้วว่าอะไรคะ ให้ใส่ทักษะหรือประสบการณ์ หรือความสำเร็จต่างๆ ที่เกี่ยวกับงานเนาะเราก็ใช้ template นี้เลยเห็นไหมคะ as a แล้วก็ใส่ตำแหน่งที่เราเคยทำอยู่ กับบริษัทที่เราทำอยู่หรือเคยทำแล้วก็ใส่ระยะเวลาที่ทำแล้วก็ใส่ template นี้เลยค่ะ I have developed expertise in แล้วก็ใส่ว่าเราถนัดหรือเชี่ยวชาญอะไร For example, I have successfully delivered แล้วก็พูดถึงงานที่สำเร็จเด่นๆ เหมือนเดิมมาดูตัวอย่างกัน เห็นไหมคะ ครูก็ใช้ template ปกติ แล้วเราก็ใส่ชื่อไป อันนี้ก็เป็นตำแหน่ง Junior Accounting Officer นะ Emily and Friends Company อันนี้ก็คือเป็นบริษัทเดิม แต่ถ้าสมมติเนี่ย เห็นไหมตรงเนี้ยเราพูดว่า for one year เนาะ แต่ถ้าเรายังทำอยู่เนี่ย เราจะพูดว่า and currently ทีนี้เนี่ย มาดู I have developed expertise ในการ preparing อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็คือเหมือนแบบพูดถึงสิ่งที่ถนัดหรือเชี่ยวชาญ แล้วก็ยกตัวอย่างเช่น ฉันได้ทำอะไรที่ประสบความสำเร็จให้กับบริษัทนี้เห็นไหมตรงนี้เราก็ใส่สาเหตุเหตุผลไปเลยอ่ะตรงนี้เราก็ใส่ไปเลยว่างานอะไรที่เราทำสำเร็จเด่นๆ ใส่รายละเอียดไปตามเนื้อหางานของเรานะ ต่อมาค่ะ ใน body paragraph ที่ 2 ให้พูดว่าทำไมเราถึงอยากทำที่บริษัทนี้ ก็ใช้ template ตามนี้เลยค่ะ เห็นไหม What particularly drew me to ใส่ชื่อบริษัทที่สมัคร ก็คือ your reputation reputation ก็คือชื่อเสียงในด้านไหน บอกด้านดีของบริษัทนะ แล้วก็ which ที่ซึ่ง align with my passion แล้วก็ใส่ว่าความสนใจที่ตรงกับจุดเด่นของบริษัทที่เรากล่าวไปก่อนหน้านี้ แล้วก็ใช้ template อันนี้ต่อมาค่ะ I am confident that my skills and experience in และใส่ความถนัดของเรา will effectively contribute to the overall success to the company แค่นี้เลย template ง่ายๆ แล้วก็ตามตัวอย่างอันนี้เลยเห็นไหมแล้วก็ใส่ชื่อบริษัทที่สมัครแล้วก็ใส่จุดเด่นด้านดีของบริษัทคือนี้ เห็นไหมแล้วก็ใส่ในเรื่องของความสนใจ นะหรือความชอบที่เราตรงกับจุดเด่นของบริษัทเนาะพูดถึง financial data ก็เป็นเรื่องของ financial reporting และอันสุดท้ายค่ะ เรื่องของความถนัดของเราเห็นไหมคะ ทุกอย่างเกี่ยวข้องกับตำแหน่งหน้าที่ที่เราสมัครหมดเลย template นี้จำให้ดีจำให้แม่น ไปเปลี่ยนข้อมูลที่ครูไฮไลท์สีเหลืองๆเนี่ยให้ตรงกับข้อมูลของตัวเองนะ บริษัทอะไรต่างๆ เปลี่ยนด้วยให้เหมาะสม แล้วมาส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วน the closing closing ตรงนี้ง่ายเลย มันก็แค่เป็นคำปิดจบท้ายจดหมายนั่นเองนะเราอาจจะต้องมีมารยาทนิดนึงขอบคุณว่า thank you for considering my application. I am eager to further discuss how my skills and experience can contribute to the success of your team. เห็นไหมก็คือเหมือนแบบบอกไปเลยว่าเออ ขอบคุณนะที่ spend time กับการดูพิจารณาใบสมัครของฉัน เออฉันก็หวังว่าเราจะได้มีการพูดคุยเพิ่มเติมเกี่ยวกับ skill หรือ experience ของฉันที่น่าจะทำให้เกิดความสำเร็จในแบบถ้าสมมติว่าฉันไปร่วมทีมด้วยอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะคะ ประโยคปิดท้ายอันนี้เลยสำคัญมาก ๆ เลยนะ คือเราต้องใส่ว่า please find my resume attached for your review ก็คือเราจะแนบไปด้วยนะ อย่าลืมแนบไฟล์นะ อันนี้สำคัญมากเลย เราพูดไปว่าให้มาดูเรซูเม่ฉันแต่เราลืมแนบไฟล์ไปอันนี้ไม่ได้เลยนะ เราก็ต้องพูดว่า เออ แนบเรซูเม่เข้ามาด้วยนะ ฉะนั้นขอให้ไปดูเนาะเออ และลงท้ายจดหมายค่ะ sincerely ซึ่งเราอาจจะใช้คำที่แตกต่างนะ ในคอร์สของครูเจี๊ยบเนี่ยจะมีกลุ่มคำพวกนี้ให้เลือกใช้เยอะเลย ให้เหมาะสมว่าเป็นการเขียนหาใครต้องใช้คำลงท้ายแบบไหน และก็อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุลของเรานะคะอ่ะยกตัวอย่างประโยคตามนี้เลยเห็นไหมเราก็ได้ทุกอย่างครบถ้วนเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนที่เป็น opening body และ closing เอามารวมกันแบบนี้ก็จะกลายเป็น cover letter ที่สมบูรณ์ เอาไปวางหน้าไฟล์ที่เป็นเรซูเม่ของเรา ส่งไปสมัครงานรับรองค่ะ เป็นอะไรที่น่าประทับใจมาก ๆ เพราะเขาอ่านแล้วเขาสามารถได้รับข้อมูล เหมือนเป็นการเกริ่นนำที่เห็นภาพรวมคร่าว ๆ เนาะกับเรื่องของประสบการณ์หรือความเป็นตัวตนของเราในระดับหนึ่งที่เกี่ยวกับงาน แล้วพอเขาไปดูเรซูเม่เขาก็จะมองดูว่าอ๋อโอเค งานการสมัครงานของเราหรือแอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ที่มีครบทั้งตัวที่เป็น cover letter และ resume ค่ะ ครูเจี๊ยบก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการสมัครงานในครั้งต่อ ๆ ไปนะคะ
Open ดูเรียน เย้